สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วพี่น้อง มาจ้ามื้อนี้สาวปุ้นได้ ตำปูปลาร้าพี่น้อง ตำปูปลาร้าพุ่นน่ะป๊าดอีปู อีปูดองสาวปุ้น ตำปูปลาร้ากินกับ ย่างหูหมูพี่น้อง ย่างหูหมูกับลิ้นหมู มีอั่น น้ำจิ้มพร้อมพี่น้อง ผักกับผักแกล้มสาวปุ้นก็มีลวกผักคันจองจ้ะ มีมะระขี้นก มีผักสลัด มีผักชีลาว หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง มาจ้ะ แซ่บแซ่บนำกันกับสาวปุ้นจ้ะพี่น้อง อันดับแรก โอ้ย น้ำปลาแดกสาวปุ้นนัวๆเลย ตำแบบ เผ็ดเผ็ดส่วงส่วงเผ็ดนัวเปรี้ยวหวานพี่น้อง ความนัวบ่ได้ขาด ชิมน้ำก่อน อื้อ นัวคักนัวแน่ แซ่บ ตะเกียบนำเลยพี่น้อง ป๊าด คำแรก พี่น้อง คำใหญ่ใหญ่ แซ่บแซ่บนำกันกับสาวปุ้นจ้ะ อื้อ อื้อ นัว ลิ้นหมูพี่น้อง อื้อ สาวปุ้น น้ำจิ้มแจ่ว น่าสิเป็นน้ำจิ้มมะขามพี่น้อง สาวปุ้นลองชิมเบิ่งกัน อื้อ น้ำจิ้มมะขาม แซ่บ ตำบักหุ่งสาวปุ้นตำเองเลยพี่น้อง อีปู อืม กรอบ ผักคันจอง ใส่มือแล้วเนาะพี่น้องจั่งแซ่บ อืม ขมอำลำ มะระขี้นก หูหมูย่าง สาวปุ้นลืมเอากรรไกรมาตัดพี่น้อง ฉีกเอาโลดเนาะจ้ะ อืม อืม เพิ่นสิเป็นกระดูกอ่อนจ้ะ อืม อืม ผักชีลาวก็มี อืม ผักสลัด กรอบกรอบ มีปู อืม แซ่บ กรอบกรอบ บ่เค็มเลยพี่น้อง ดองแบบบ่เค็มจ้ะ อีปูดองแบบบ่เค็ม ตอนใหญ่บ่ ผักคันจอง ผักกาดหินก็มีจ้ะ ผักกาดหินผักกาดแช่ กินแล้วสิเป็น คือวาซาบิพี่น้อง อืม อีปู กล้ามเพิ่นใหญ่เอาออกก่อนพี่น้อง พู้นน่ะ อืม เกิดบักหุ่ง กรอบกรอบ ดอกผักคันจองหวานหวานพี่น้อง ดอกเพิ่น แซ่บ คุย อืม นัว ผักกาดหิน กินกับตำบักหุ่งเข้าเข้ากันจ้ะ ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ แซ่บๆจ้ะ มาเด้อจ้ะผู้ใดมักกิน อ้อหุ่ง สาวปุ้นนี่ขาดบ่ได้แม่นตำบักหุ่งนี่ล่ะพี่น้อง อืม คราวเดียวสิบหกนาทีแล้วพี่น้อง อืม สาวปุ้นกินบ่ทันได้เบิดอยู่ สิบหก นาทีแล้ว แซ่บ <laughs> ข้าวเหี่ย แซ่บ ไปปูอีกตอนกัน มาจ้ะพี่น้อง อืม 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 แซ่บคัก อืม แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำปูปลาร้า กินกับ หูหมูพี่น้อง กับลิ้นหมู ผักกับผักแกล้ม โอ้ หลายอย่างหลายแนว แซ่บคักแซ่บแน่อีกคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวปุ้นกินแซ่บแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า